แกเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตเหมือนถูกโซ่ตรวน มองไม่เห็นรัดไว้ จนหายใจไม่ออก ถ้าแกกำลังเจอฝันร้ายของหนี้นอกระบบ ฉันขอเป็นเพื่อนคนแรกที่แกจะเล่าให้ฟังนะ ฉันรู้ว่าแกอาจจะเคยเจอช่วงที่ร้อนเงินจริงๆ จนมองไม่เห็นทางออก เลยต้องพึ่งหนี้นอกระบบ เพราะคิดว่ามันง่าย ได้เร็ว แต่เพื่อน ดอกเบี้ยมันมหาโหดจนน่าตกใจ จากเงินไม่กี่พัน มันกลายเป็นหลักหมื่น หลักแสนได้ในพริบตา ที่สำคัญกว่าเงิน คือชีวิตแก มันไม่เหมือนเดิมนะเว้ย เขาจะคอยโทรตามข่มขู่หรือแม้แต่ให้คนรอบข้างแกเดือดร้อน จนแกไม่เหลือความสุข ไม่เหลือใครเลย มันบีบหัวใจฉันมากนะ ที่เห็นแกต้องเป็นแบบนั้น จากเงินไม่กี่พัน มันกลายเป็นหลักหมื่น หลักแสนได้ในพริบตา ที่สำคัญกว่าเงิน คือชีวิตแก มันไม่เหมือนเดิมนะเว้ย เขาจะคอยโทรตามข่มขู่หรือแม้แต่ให้คนรอบข้างแกเดือดร้อน จนแกไม่เหลือความสุข ไม่เหลือใครเลย มันบีบหัวใจฉันมากนะ ที่เห็นแกต้องเป็นแบบนั้น แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะเพื่อน มันมีทางออกเสมอ และฉันเชื่อว่าแกทำได้ อันดับแรกเลยนะ หยุดสร้างหนี้เพิ่ม ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม ฉันเข้าใจว่ามันยาก แต่แกต้องเข้มแข็งเพื่อตัวเอง แล้วค่อยๆ รวบรวมข้อมูลหนี้ทั้งหมดของแกให้ชัดเจน มีกี่เจ้า ยอดเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เขียนออกมาให้หมด สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าเก็บไว้คนเดียว อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ ไปหาหน่วยงานของรัฐที่เขาพร้อมช่วยแกจริง ๆ เช่น ศูนย์ดำรงธรรม หรือธนาคารของรัฐ อย่างธนาคารออมสิน ธกส หรือแม้แต่คลินิกแก้หนี้ของแบงก์ชาติ พวกนี้เขาไม่ได้มาซ้ำเติมแกนะเว้ย เขาจะช่วยเจรจา พักหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้ให้แกได้ เพื่อให้แกกลับมาหายใจได้อีกครั้ง ฉันอยากให้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ นะ และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะเพื่อน คือการหารายได้เพิ่มแบบหลังพิงฝา ลองใช้ทักษะที่แกมี ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร ทำงานฝีมือ หรือรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ออนไลน์ เพื่อให้มีเงินสดหมุนเวียนเพิ่มขึ้น แล้วพอได้เงินมานะ เก็บส่วนหนึ่งไว้เพื่อตัวแกเองก่อนเลย ไม่ใช่เอาไปใช้หนี้หมด ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้รู้ว่าแกกำลังสู้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของแกจริง ๆ นะเว้ย จำไว้นะเพื่อน การกล้าเผชิญหน้ากับความจริง คือก้าวแรกสู่การมีชีวิตใหม่ที่สงบสุข อย่าปล่อยให้หนี้นอกระบบมายึดชีวิตแกไป แกคู่ควรกับชีวิตที่มีความสุขและสงบสุขมากกว่านี้ ฉันเป็นกำลังใจให้แกเสมอ ก้าวไปด้วยกันนะเว้ย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย